แหมช่วงนี้หลายคนนะนอกจากเราที่รอคอยกับการท่องเที่ยวมานานแหมเปิดประเทศหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเปิดในอีกมุมหนึ่งแม่ค้าเนี่ยเขาก็มีความหวังเพราะว่าจะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยสามารถทำรายได้แต่ทางนี้ทางนั้นค่ะในส่วนของที่ด่านสะเดาเนี่ยไม่คึกคักอย่างที่คิดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็โอดโอยกันบอกว่าอุ้ยทำไมนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาน้อยมากคือมีมาเลเซียเนี่ยมาแค่2คนนะเอาไปเที่ยวตลาดโดยก็ได้มีการกล่าวอ้างว่าอาจจะเป็นเพราะว่าค่าเหยียบแผ่นดินมันแพงหรือเปล่า
อืม ค่ะ โอ้โฮ
นะคะเรามาติดตามเรื่องนี้กันค่ะเมื่อวันที่10เมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะคะทางแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้กล่าวว่าในช่วงของวันที่ 1-9 เมษายนมีการเปิดด่านพรมแดนสะเดาแต่ว่าชาวต่างชาติที่เป็นมาเลเซียก็คืออาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักนักท่องเที่ยวหลักนะเข้ามาซื้อของเพียงแค่2รายเท่านั้นอุแบบนี้
ค่ะ อืม
แม่ค้าก็ใจหายเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะและสาเหตุที่มาน้อยเนี่ยเขาก็เลยไปคาดการณ์ว่าเป็นเพราะว่าค่าเหยียบแผ่นดินที่มันค่อนข้างสูงหรือเปล่านักท่องเที่ยวต้องจ่ายครั้งหนึ่งเนาะค่ะเลย 5,000 ถึง 7,000 ในการมาเหยียบแผ่นดินนะก็คือข้ามฝั่งมาเลยนะทั้งที่อยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนหรือว่าศีลอดนั่นเองส่งผลให้เศรษฐกิจของสงขลาเนี่ยไม่กระเตื้องนะคะพ่อค้าแม่ค้าเลยบอกว่าฝากไปถึงรัฐบาลหน่อยอ้อนวอนกันสักนิดนะช่วยลดค่าเข้าแผ่นดินหน่อยจะได้ไหมนะเพราะว่า
อืมสูงมาก ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้การท่องเที่ยวเนี่ยกลับมานะคะแล้วก็หลักๆเลยนะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นชาวสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนหากมีค่าดำเนินการสูงขนาดนี้อาจจะทำให้เศรษฐกิจก็คือผู้คนในย่านนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะหรือว่าลดสักประมาณ 5,000 7,000 เนี่ยเหลือแค่ประมาณ 1,000 2,000 ก็พอ
ค่ะ
นะพอเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นค่ะทางด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาเปิดเผยนะกรณีที่ผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวที่ซบเซาเพราะนักท่องเที่ยวมีค่าเหยียบแผ่นดินสูงเลย 5,000 ถึง 7,000 บาทนั้นยืนยันว่าอาจเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีการเรียกเก็บค่าเหยียบแผ่นดินหรือค่าธรรมเนียมการเข้าไทยซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าค่าใช้จ่ายดังกล่าวมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจริงน้องคาเรนแต่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการใช้ตรวจโควิด
ค่ะ
-19 ในรูปแบบ RT-PCR ในประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึงค่าห้องพักที่มันจะต้องรอผลก่อนมันเลยมีค่าบวกเพิ่มไงรวมไปถึงค่าแบบ
ค่ะ ประกันภัยอา
ทำประกันด้วยนะก็เลยกลายเป็นว่าเขาเข้าใจผิดกันไปหรือเปล่าจริงๆมันไม่ได้มีค่าเหยียบแผ่นดินเนี่ยแพงขนาดนั้นโดยเร็วๆนี้นะคะรัฐบาลก็จะได้เตรียมผ่อนปลนให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นในส่วนของการจัดเก็บค่าเหยียบแผ่นดินจากเดิมค่ะที่จะเป็นเดือนเมษาก็คือเดือนนี้แหละจะเลื่อนไปที่เดือนมิถุนายน 2565 ก็อีกเดือน2เดือน